ครับมาดูทุ่นนะฮะดอกนี้ก็เป็นดอกที่สวยมากสำหรับผมผมทำมานะ เป็นงาน บาลานซ์นะครับห้ามิล เอ่อ ห้าจุดห้า มิล ยาว ห้าจุดห้า เซนนะครับ หางตัน ศูนย์จุดแปด มิล เป็นงาน สำหรับ ท่านใดที่ชอบงานคอนโดนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ขาขนาด ศูนย์จุดแปด มิลนะครับขา ศูนย์จุดแปด งานที่กินตะกั่วน้อย เน้นอาการตอกตอกไวๆตอกเร็วๆนะ ดอกนี้ ทำให้อาจารย์หมูนะ นี่ผมตั้งใจทำให้อาจารย์หมูเลยดอกนี้ สวยๆเลยนะครับนี่ เป็นสเกลหางที่ผมเขียนเองนะครับ เป็นสเกลหางที่เหมาะสำหรับตกได้ทุกระยะนะครับผม ถ้าใครอยากรู้สเกลหางสอบถามผมได้นะครับโดยเฉพาะข้อสีดำนี่นะครับ ข้อดำนี่มีความสำคัญนะ เห็นข้อดำไหมครับ ข้อสีดำนี่สำคัญมาก ถ้าข้อสีดำสั้นๆนะ เล็กๆนะ ไม่เหมาะกับการมองการไกลนะ ถ้าข้อยาวๆประมาณนี้นะครับผม มันมี มันมีขนาดของมันว่าต้องยาวเท่าไหร่นะ มองไกลนะครับ ยิ่งมองไกลๆนี่ยิ่งดีนะครับนี่นะครับตกได้ทุกระยะครับ ที่เท่าที่สายตามองเห็นนะครับผม ส่วนผมมองได้ประมาณระยะห้าสี่นะทุ่นดอกนี้ พอผมไปเทสมาแล้วนะครับ ตัวนี้ผมทำมาให้อาจารย์หมูหนึ่งหนึ่งตัว ทำให้ฟรีๆเลย นะฮะอาจารย์หมูนะเดี๋ยวว่างๆก็เอาไปให้อาจารย์หมูเดี๋ยววันไหนที่ ให้อาจารย์หมูจะถ่ายรูปมาให้ดูอีกทีหนึ่งเจ้าของทุ่นทำให้ฟรีๆเลยดอกนี้ <laughs> สวยๆสวยๆ